ถ้าคุณมีโปรแกรมสร้างตารางซูโดกุได้แบบไม่จำกัด คือมันสร้างแบบไม่จำกัดเลยนะ แล้วก็สร้างได้เนี่ยสูงสุด 15 แบบ คุณจะไปทำอะไร ต้อง พูดถึงการแข่งขัน งานศิลปะในรายการศิลปหัตถกรรมนะครับซูโดกุเนี่ยก็แบ่งเป็น ซูโดกุ ประถมแล้วก็ซูโดกุระดับมัธยมนะครับ แต่ผมไม่แน่ใจนะว่าเขาแบ่งเป็นประถมต้นประถมปลายหรือมัธยมต้นมัธยมปลายหรือเปล่านะครับ ก็จะจัดแข่งกันทุกปีนะครับ รายการแข่งขันก็มีหลายรายการหนึ่งในรายการที่ได้รับความสนใจนะก็จะเป็นการแข่งขันซูโดกุนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยซูโดกุมันเป็นเกมนะฝึกเกี่ยวกับตรรกะนะครับตรรกศาสตร์นะมัน ฝึกให้มี เหตุมีผลนะครับอ่ะ ทีนี้ครับ โดยปกติแล้วเนี่ยในการแข่งขันซูโดกุเนี่ยมันจะประกอบไปด้วย ซูโดกุชนิดต่างๆตามนี้นะครับเนี่ยจะเป็น 6x6 นะครับแล้วก็ 9x9 6x6 ก็ แบ่งอีกเป็น หลายประเภทของหลายประเภทตารางนะไม่ว่าจะเป็น แบบดั้งเดิมหรือคลาสสิกนะครับ alphabet ก็จะเป็นตัวอักษรนะครับหรือ diagonal Sudoku จะเป็นแบบแนวทะแยงมุมอันนี้เป็นแบบจิ๊กซอว์นะแล้วก็ เป็นแบบตัวอักษรภาษาไทยนะ 6x6 เนาะ ต่อไปก็เป็น 9x9 นะเป็นดั้งเดิมนะครับ ตัวอักษรภาษาอังกฤษ เส้นแนวทะแยงมุมนะครับแบบจิ๊กซอว์แล้วก็แบบอะไรเนี่ย even เลขคี่เลขคู่แหละซูโดกุนะครับ แต่ในโปรแกรมที่ผมทำขึ้นมาเนี่ยนะมันก็มีอีกหลายแบบนะรวมแล้วก็15แบบนะทีนี้ไปดูครับว่า ไอตารางซูโดกุแต่ละแบบนั้นเป็นไงเนาะ อันนี้ก็เป็นแบบคลาสสิกนะเดี๋ยวผมเปิดโปรแกรมให้ดูเลยดีกว่าเนาะ เนี่ยครับโปรแกรม สร้างตารางซูโดกุแบบไม่จำกัดนะครับ โดย <coughs> สามารถเลือกประเภทของซูโดกุเนี่ยได้สูงสุดถึงน่าจะประมาณ15แบบนะมันมี หลายแบบนะที่ผมไม่เคยเห็นนะครับแล้วก็ โปรแกรมสามารถกำหนดระดับความยากความง่ายได้ด้วยนะเนี่ยกำหนดได้หลายระดับเลยนะไม่ว่าจะเป็น แบบง่ายง่ายนะครับแบบ ปานกลางแบบยากนะครับแบบ เชี่ยวชาญแล้วก็แบบ สุดโหดนะครับหรือเดวิลครับ นะครับ โปรแกรมทำอะไรได้อีกก็สามารถระบุจำนวนไฟล์ซูโดกุได้นะครับ ว่าต้องการกี่ไฟล์ ไฟล์ที่ออกมานี่จะเป็น PDF นะ เรียบร้อยเลย เดี๋ยวติดตามต่อนะ แล้วผมก็จะเปิดให้ดูนะว่าเอ้ยหน้าตา ของโจทย์เนี่ยที่มันได้จากโปรแกรมเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับ แล้วก็ ใน1ไฟล์นั้นนะครับ ต้องการให้มีโจทย์กี่โจทย์นะ ใน1ไฟล์นั้นมีโจทย์กี่โจทย์ก็น้อยๆก็15ตาราง10ตารางอะไรก็ว่าไป อาจจะ20 30 50 100ก็ว่าไปนะครับ แต่ว่าแนะนำว่าเอาไปให้เด็กทำเนี่ยก็จะโจทย์ไม่ต้องเยอะมากนะครับ เดี๋ยวเด็ก เห็นแล้วตกใจหรือว่าเบื่อซะก่อนนะโปรแกรมสามารถเปลี่ยน ธีมหรือสีโทนสีของโปรแกรมได้นะครับ นี่ครับ ชอบแบบไหนนะครับ แล้วแต่ชอบเลย ลองเอาแบบสว่างสดใสนะชีวิตจะได้แบบ ไม่มืดมนนะ แต่ว่าส่วนตัวผมชอบแบบโทนสีดำนะครับ เพราะว่า เวลาดูนานๆนะมันไม่แสบตาอ่ะ ต่อไป อันนี้ก็ไม่มีอะไร about นะครับ ก็เป็น โปรแกรมเป็นชื่อผมเป็นคนพัฒนาเนาะอ่ะ เดี๋ยวไปสาธิตกันเลยนะว่ามันออกมายังไงอ่ะผมเริ่มจาก 6x6 นะครับจำนวน1ไฟล์ ไฟล์ละ 10 ตารางนะครับ ไฟล์ละ 10 ตารางอ่ะอันนี้ผมแยกมาเลยนะ เดี๋ยวจะงงนะครับ เดี๋ยวจะงงอ่ะผมก็จะแยกให้ ผมสร้างโฟลเดอร์ใหม่นะครับ ชื่อว่า test sudoku sudoku อย่างนี้เลยนะครับ อันนี้สร้างใหม่เอี่ยมเลยนะครับ ผมจะสร้าง มันมีหลายแบบใช่ไหมครับ ผมก็จะสร้าง 1 ไฟล์ต่อ 1 แบบ เอ้ย 1 แบบต่อ 1 ไฟล์นะครับ 1 ไฟล์นั้นจะมี 10 ตาราง อ้าว ไปดูกันว่าหน้าตาของผลลัพธ์จะเป็นยังไง อ้าว เสร็จแล้วเหรอเนี่ย โอ้โห สร้างแป๊บเดียว เสร็จแล้วยังไม่ทันอะไรเลย ไม่ต้องตกใจว่าเฮ้ย ไฟล์มันหายไปไหน มันไม่ได้หายไปไหนเลย มันอยู่ในโฟลเดอร์นั่นแหละ ตอนนี้ผมก็จะเปิดให้ดูนะครับ นี่เลย ฟอนต์น่ารักสดใสนะครับ ฟอนต์น่ารักสดใส เป็นฟอนต์ลายมือ ก็จะบอกว่า ผลลัพธ์ อันนี้ผลลัพธ์ที่ได้จากโปรแกรมนี้ก็จะบอกว่า เป็นซูโดกุประเภทไหน นี่ก็เป็น 6x6 แบบดั้งเดิมจำนวน 10 ข้อนะครับ บอกวิธีการเล่นให้อีกนะครับ เผื่อเล่นไม่เป็น เติมเลข 1-6 ลงในช่องว่างห้ามซ้ำกัน ใน แถวและคอลัมน์ ห้ามซ้ำกันในตารางย่อย ก็คือ กฎกติกาของซูโดกุทั่วไปแหละ แถวแนวตั้ง แถวนั้น แถวแนวตั้ง แต่ละแถวของแถวแนวตั้งห้ามซ้ำกันนะ แต่ละแถวของแถวแนวนอนห้ามซ้ำกันนะ ในตารางย่อยก็ห้ามซ้ำกันด้วยนะครับ อันนี้คือแถวแนวตั้งนะ ลงมาอย่างนี้นะ ผมเอามือลากให้ดูนะ อันนี้แถวแนวนอนนะครับ ห้ามซ้ำกัน อันนี้เป็นกลุ่มย่อยนะครับ ก็ห้ามซ้ำกัน โจทย์ก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะ เนี่ยครับ ตารางที่ 1 2 3 4 5 ไล่ไปเรื่อยนะครับ จนครบ 10 ตารางนั่นเอง ตารางมีขนาดใหญ่นะครับ ดูแล้วไม่อึดอัดนะ แล้วก็ดูไม่เยอะครับ เพราะว่าถ้าดูเยอะเด็กๆเห็นหรือผู้เล่นเห็นก็ เยอะเกินเบื่อกลัวไม่ทำดีกว่า เฉลยอยู่ไหนเนี่ย มีเฉลยหรือเปล่า เฉลยอยู่ ต่อไปนะครับ อยู่หน้าต่อไปอย่างนี้นี่เอง อ้าว ดูครับ นี่คือเฉลยนะครับ แยกไปเลย สมมุติว่า คุณครูคุณแม่หรือว่าใครก็ตามแหละ ปริ้นโจทย์ให้เด็กๆไปนะครับ เขาก็เอาไปฝึก เอามาตรวจ เราก็ทำหน้าที่ตรวจนะครับ ก็ดูว่ามันตรงกับเฉลยไหมนะครับ อันนี้ 1 ตารางจะมีเพียงคำตอบเดียวนะครับ 1 ตารางมีเพียงคำตอบเดียว โปรแกรมจัดมาให้เรียบร้อยแล้ว เป็นแบบนี้เลย เป็นไงครับ สะดวกไหมครับ อ้าว ตารางต่อประเภทต่อไป เดี๋ยวเราไปดูประเภทต่อไปนะครับ ถือว่าเปิดหูเปิดตานะ อันนี้ต้องดูเลยนะครับ เพราะว่าบางตารางเนี่ยมันวิจิตรสวยงามจริงๆ ไม่เคยเห็นมาก่อน อ้าว ต่อไปนะครับ ประเภทที่2 เอ้ย ตารางประเภทที่2 หมวดเป็น 6x6 ตัวอักษรนะครับ กดไปเลยจ้า แป๊บเดียวก็เสร็จแล้วนะครับ อ้าว นี่ตาราง Alphabet เปิดดูกันเลยดีกว่านะครับ ผมจะไม่อ่านไอ้กฎกติกาแล้วนะ ลองไปศึกษาดูอันนี้นะครับ เนี่ย ตารางใหญ่เบิ่มๆไปเลยนะครับ เล่นง่ายๆ ไม่เยอะ นี่ครับ แล้วก็อันนี้มันเป็นระดับง่ายอะครับ ง่ายๆนะครับ ทำเพื่อผ่อนคลายอารมณ์หรือว่าคลายเครียดนั่นแหละ ฆ่าเวลามันก็เลยจำนวนช่องว่างก็เลยไม่เยอะนะ โจทย์มันไม่ได้ยากอะไร อันนี้ก็เป็นเฉลย เดี๋ยวดูต่อครับ ดูต่อ อย่าเพิ่งเบื่อนะครับ อ้าว diagonal หรือทะแยงมุมนะครับ กดไปเลย เอ้ย ไม่ช้า อ้าว ไม่ใช่ช้านะ เสร็จไปแล้ว แม่ ไวเลยขนาดนั้น อันไหนเนี้ย อันนี้หรือเปล่า เรียงนี้ดีกว่า ปึ๊บ เอาขึ้นไปเลย อัน ที่มาใหม่ก็จะอยู่บนสุดเนาะ นี่เลยจ้ะ นี่เลยนะครับ แนว นอนห้ามซ้ำ แนวตั้งห้ามซ้ำ กลุ่มย่อยอย่าซ้ำนะ แนวทะแยงทั้งสองก็อย่าซ้ำกัน ไปดูผลลัพธ์เลยนะครับ 1 2 3 4 5 6 โอเค ถูกต้องนะครับ 1 2 3 4 5 6 1 2 3 4 5 6 โอเค 1 2 3 4 5 6 1 2 3 4 5 6 โอเคครับ ไปดู แบบถัดไป แบบจิ๊กซอว์นี้ โอ้โห ยาก แบบจิ๊กซอว์ยากนะ เสร็จละ มาดูกัน แบบจิ๊กซอว์นี่ มันจะเป็นอย่างนี้ครับ เหมือนเดิมนะ แนวนอนแนวตั้งอย่าซ้ำนะ กลุ่มย่อยจะไม่เป็นสี่เหลี่ยมเหมือนเดิมครับ กลุ่มย่อยมันจะเป็น จิ๊กซอว์นะ อย่างอันนี้ก็ นี่ 6 อัน อันนี้ก็ 6 อันแบบนี้ อันนี้ก็ 6 อัน ครบไหมเนี่ย 2 3 4 5 6 ครบนะ 1 2 3 4 5 6เนี่ยครับ โอ้ มันสวยจริงครับแบบนี้ อ้าว ต้องย่อหน่อยหนึ่งแล้วจะดูเห็นว่ามันเป็นจิ๊กซอว์นะครับ ในจิ๊กซอว์อย่าซ้ำกัน อันนี้ยังไงของมันเนี่ย มาเป็น <laughs> ตั้งๆงี้เลยนะ โอ้โห แม่ ดูอันอื่น ดูอันอื่น นะครับ ต่อไป ตัวอักษรไทยนะครับ จัดไปเลย เสร็จละ ก็จะเป็นตัวกอไก่อะไรอย่างเงี้ยนะ เนี่ย ประมาณนี้นะครับ ต่อไปครับ 9คูณ9จัดไป 9คูณ9นะ อันนี้ครับ ก็ตารางมันก็จะใหญ่ขึ้นนั่นแหละ เนี่ย ตารางใหญ่ขึ้นนะ เหมือนเดิมมีเฉลยมีอะไรให้เหมือนเดิม เป็นหมวดตัวอักษร ไปดูกัน ก็เป็นตัวอักษรภาษาอังกฤษเนาะ นี่ สวยๆอย่างนี้เลย ต่อไป ทะแยงมุม นี่ครับ ทะแยงมุม ต่อไป จิ๊กซอว์โอ้นี่สวยจริงนะ จิ๊กซอว์ 9x9 เนี่ยใครไม่ดู พลาดแล้วนะครับ โอ้โหมันสวยงาม ผมชอบอะ่ะ นี่ดูลวดลายนะครับ โอเคเลย สวยงามนะครับ สวยงามจริง ต่อไปนะครับ เลขคู่เลขคี่ อ้าว เลขคู่เลขคี่ จัดไป ประมาณนี้ มีกฎกติกานะครับ มีกฎกติกาให้ทำความเข้าใจก่อนเล่นเนาะ นี่เลยจ้ะ เลขคู่เลขคี่ตารางสวยๆเลยผมก็ไม่เคยเล่นเหมือนกันนะ ก็เพิ่งมา เห็นตอนทำโปรแกรมตัวนี้นี่แหละนะครับ ใครรู้วิธีเล่นก็บอกหน่อยนะครับ เลขคู่เลขคี่แล้วอะไรต่อทีนี้ จิ๊กซอว์ทะแยงมุมไปอีก จิ๊กซอว์ว่ายากแล้วมันทะแยงมุมไปอีก จะยากถึงไหนเนี่ย นี่เลย โอ้โห สวยงาม โจทย์น่าเล่นแต่ผมยังไม่เล่นนะ โอเค ต่อไป จิ๊กซอว์ทะแยงมุม โอ้ อะไรเนี่ย วินโดกุมันคืออะไร วินโดกุมันคืออะไร ดูสิ มันหน้าตาเป็นยังไง โอ้โห ผมจำได้แล้ว คือแนวนอนแนวตั้งไม่ซ้ำกันเนาะ แนวนอนแนวแต่ละแถวทั้งแนวนอนและแนวตั้งไม่ซ้ำกัน เพิ่มกติกาคือใน Windows ตัวเลขต้องไม่ซ้ำกันอีก โอ้ย จะยากไปไหนเนี่ย จะยากไปไหน ดาวกระจาย โอ้กระจาย สมองผมกระจายหมดแล้ว นะ ดูสิ นี่ มันก็เพิ่มกติกาขึ้นมาอีกว่า ในพื้นที่ดาวกระจาย ในที่เป็นบริเวณดาวกระจายเนี่ยเห็นไหม ไอ้สีเข้มๆเนี่ย เลขต้องไม่ซ้ำกันด้วย โอ้โห เอานะ เล่นให้แบบ ช่ำไปเลย อันนี้อะไรเนี่ย consecutive ไม่รู้อ่านถูกเปล่า ดูซิ ดูซิ คือผมว่ามันแปลกดีอะ ผมก็ทำ แต่ตอนทำยากนะ ผมบอกคน ไอ้นี่ คุณเห็นไอ้แท่งหนาๆตรงนี้ไหมเนี่ย ตัวเลขระหว่างสองช่องเนี่ย ต้องเป็นเลขที่ต่อกัน อย่างนี้ก็ อันนี้อาจจะเป็น7หรือนี้ต้องเป็น7แหละ ตรงนี้ต้องเป็นเลข7นะ เพราะมันมี5ตรงนี้แล้ว มันจะเป็น5อีกไม่ได้ มันก็จะเป็นเลข7อะไรเงี้ย คือตัวเลขมันจะเป็นลำดับที่ต่อกัน ไอคนคิดนี่มันก็เข้าใจคิดเนาะ เอ้า สุดท้ายและ ตัวอักษรไทยนะครับ ตัวอักษรไทย โอ้ นี่อย่างนี้อย่างนี้นี่เอง ก็ครบทุกแบบแล้วนะครับ จะเห็นว่ามันครบทุกแบบแล้ว โปรแกรมก็สามารถสร้างออกมาได้นะ อันนี้ 1 ไฟล์ 10 ตารางนะครับ 1 ไฟล์คุณจะ 50 ก็ได้นะ ผมบอกก่อน 1 ไฟล์ 50 ตารางก็ยังได้นะครับ เอาทำให้ดูซิ เฮ้ย ได้จริงเปล่า ได้นะ ต้องได้นะ จัดไป โอ้ ไหวไหม ไหวไหม เอานึกว่าจะไม่ออกเลยแล้ว มาแล้วจ้า 1 ไฟล์ 50 ตาราง ทำกันช่ำๆไปเลยนะ เอาดู มันมีตั้ง 28 หน้า ก็โจทย์ละ 14 หน้านะครับ เนี่ย เป็นไงล่ะ คือเครื่องมันก็อาจจะต้อง เวลาสร้างก็อาจจะต้องเลือกให้เหมาะกับเครื่องหน่อยนะ เพราะว่าบางทีมันเป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์อะ มันก็ใช้เครื่องประมาณหนึ่ง แต่ถ้าเป็นโจทย์ที่ว่า ไม่ยากหรือว่าจำนวนไม่เยอะอะไรก็เครื่องปกติ คือเครื่องปกติก็ทำได้ก็ใช้ได้นะครับ แต่ถ้าโจทย์เยอะๆก็อาจจะต้องใช้เครื่องที่มันแรงหน่อย โปรแกรม Sudoku Generator Pro นะครับ เป็นโปรแกรมที่สร้าง ซูโดกุได้มากกว่า 15 แบบนะครับ ทั้งแบบ 6x6 หรือ 9x9 นะ ในประเภทตารางซูโดกุที่หลากหลายนะครับ อะไรที่ไม่เคยเห็นก็จะได้เห็นนะครับ เหมาะสำหรับ คุณครูหรือ แม่พ่อนะครับ หรือว่าใครก็ตามนะที่สนใจ จะ ต้องการสร้างตารางซูโดกุเนี่ยเพื่อนำไปฝึกฝน ไม่ว่าจะเป็นฝึกสมองหรือว่าฝึกแข่งขันนะครับ ก็เหมาะมากเลยครับ แนะนำครับ ขอบคุณนะครับที่รับชมรับฟัง